ที่แล้วเราพูดถึงไทม์ไลน์ทั้งหมดของบ้านจารึกอนันต์ไปใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมคลิปนี้จะเป็นการ รวบรวมวัตถุทั้งหมดที่น่าจะมีสัญญาอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องไว้มาให้ทุกคนได้ฟังครับว่าในเรื่องราวนี้มันมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่บ้างที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปหาคำตอบในซีรีส์เรื่องอย่ากลับบ้านกันดีกว่าครับ คอนเทนต์นี้เรา collab กับเพจ Justman นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเพจที่พออ่านแล้วมีแนวคิดแล้วก็การมองเห็นเรื่องต่างๆที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะ ต้องขอขอบคุณเพจ Justman กับข้อมูลนี้มากครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะติดตามเพจหนังที่มีการตีความที่ลึกซึ้งนะครับ ไปกดติดตามที่เพจ Justman ได้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่โลโก้ไหมโลโก้ซีรีส์อย่ากลับบ้าน คือเพจ Justman เขาเขียนไว้ว่าอย่ากลับบ้านเนี่ยอย่างที่เราเห็นคือมันเป็นซีรีส์ที่แบบฉาบหน้าด้วยความเป็น horror เพราะว่า trailer ที่ปล่อยออกมาหรือว่าโปสเตอร์คืออ๋อแม่ลูกคู่หนึ่งเจอผีในบ้านคืออันนั้นคือฉาบหน้านะ ต่อมาคือเป็นภาพของการสืบสวนแล้วก็จบลงที่ไซไฟแบบคาดไม่ถึงใช่ไหมด้วยการเล่นกับ loop ของเวลาเนาะอย่างใน intro นะครับเราจะเห็นว่าในซีรีส์เนี่ยมันจะวนเวียนอยู่กับทรงกลมรูปวงกลมหรือว่าเลขาในวงกลมเงี้ยค่อนข้างจะเยอะมากครับมันเป็นเหมือน loop ที่วาลีและก็มีนกำลังต้องเผชิญครับและในหลายซีนครับซีรีส์เรื่องนี้คือสะท้อนสัญลักษณ์หลายๆอย่างนะชวนให้นึกถึง loop ด้วยครับอย่างเช่นวงกลมที่เป็นลักษณะเกลียวแบบนี้ครับหรือว่า spirograph นะถ้านึกถึงคือมันก็คือไอ้วงกลมที่เราเล่นกันตอนเด็กที่แบบวนวนไปวนไปเราจะเห็นว่าไอ้วงกลมเนี้ยมันจะถูกวนไปเรื่อยถ้าเกิดว่ามันครบรูปแบบ pattern ของมันเนี่ยอันนี้ผมไปฟังจากพี่ผู้กำกับมานะพี่ต้นนะเขาบอกว่าเราจะไม่รู้เลยว่าอันไหนคือจุดเริ่มต้นที่เราได้ปักปากกาลงไปแล้วก็วนลงไปเว้ยและเราจะไม่รู้เลยว่าอันไหนมันคือจุดจบคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันได้เกิดขึ้นแล้วตามที่สารวัตรฟ้าเคยพูดไว้ในซีรีส์ครับจุดที่ 2 คือ 3.14 จากคลิปที่แล้วเราพูดถึงค่าพายไปเนาะแต่ว่าเพจ Justman ก็เขียนไว้ว่าเลข 3.14 ครับมันเป็นเรื่องของเวลาที่ทับซ้อนกันระหว่างอดีตคือปี 35 กับปัจจุบันก็คือปี 67 และมันเป็นเหมือนจุดนัดพบกันของเวลาครับและก็สาเหตุที่ทำให้วาลีเห็นภาพซ้อนทับของมินเนี่ยที่อยู่ในอดีตเนี่ยเพราะเกิดจากการ spark กันของเครื่องย้อนเวลาครับหรืออีกอย่างหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็น glitch time ในบ้านของจารึกนั้นไว้ก็คือวาลีมักจะเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นในบ้านนั่นจริงคือถ้าเกิดว่าเราดูครั้งแรกนะครับแล้วก็ผีเด็กอยู่ในบ้านใช่ไหมแต่จริงคือมันเป็นการเหลื่อมล้ำกันของเวลาระหว่างปี 35 67ครับแล้วก็ 3.14 จริงมันตีความเอาไว้ได้เยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขค่าพายที่มันเป็นอนันต์ใช่ไหมจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่สามารถหาจุดจบของเลขค่าพายได้คือเริ่มต้นที่ 3.14 เนาะจุดถัดมาคือจุดเริ่มต้นของซีรีส์ครับที่มันจะเป็นจุดเดียวกันกับจุดจบในตอนจบของซีรีส์เว้ยและจุดจบตอนสุดท้ายคือมันก็จะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นใช่ไหมผมว่ามันไม่ใช่ถึงขนาดเฟรมแบบหมายถึงว่าเฟรมเดียวกันเป๊ะๆแล้วก็แบบเปิดซีรีส์ด้วยหน้าวาลีปิดซีรีส์ด้วยหน้าวาลีเงี้ยผมไปลองดูแล้วมันไม่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สถานการณ์เดียวกันอะใช่ก็คือวาลีกำลังขับรถพามินไปที่บ้านจารึกอนันต์อันนั้นคือเปิดซีรีส์ใช่ไหมตอนปิดซีรีส์ก็จะวนกลับมาให้เดิมก็คือวาลีพามินไปที่บ้านจารึกอนันต์โดยที่เฟรมสุดท้ายของซีรีส์คือจะแช่ไว้ที่หน้าของมินที่แบบมองกล้องเนาะแล้วเขาก็ถามว่าแม่เรากำลังจะไปไหนกันอันนั้นคือเฟรมสุดท้ายผมคิดว่าเป็นสถานการณ์เดียวกันเว้ยแล้วเขากำลังจะสร้าง loop เนี้ยวนกลับมาอีกรอบนึงคือถ้าเราเปิดดูใหม่จุดจบในรอบแรกที่เราดูไปมันก็จะต่อกับจุดเริ่มต้นของรอบที่2เราเริ่มดูอันนี้หลายคนอาจจะลืมฉากว่ามันเริ่มต้นที่ขับรถพาลูกไปบ้านจารึกอนันต์ใช่ไหมปิดด้วยขับรถแล้วก็พาลูกไปบ้านจารึกอนันต์เหมือนกันแล้วก็ จุดนี้คือผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมาอะไรเงี้ยอาจจะไม่รู้จากตัวเลข 2475 นะคือบ้านจารึกอนันต์เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2475 คือบ้านเก่าเขาจะเขียนพศว่าแบบสร้างในปีไหนเลขบ้านเก่าๆนะซึ่งมันตรงกับเหตุการณ์สำคัญในไทยอย่างการปฏิวัติตอนปี 2475 ครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประเทศไทยครับเข้าสู่การปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยครับและประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกครับซึ่งตรงนี้คือเราอาจจะมองว่า บังเอิญมั้งนะอาจจะบังเอิญแต่คือเลขมันเป๊ะมาหน่อยแต่ว่านัยยะหลายๆอย่างของซีรีส์ครับก็ชวนให้คิดถึงเรื่องของการเมืองเช่นการหลุดของการปฏิวัติที่แบบมันเกิดขึ้นไม่รู้จักจบจากสิ้นไม่รู้สิ้นสุดอยู่ตรงไหนเลยนะเดี๋ยวมันจะมีซีนหนึ่งที่คุณวาลีเขาทำงานสำนักข่าวแล้วก็จอข้างหลังเป็นทีวีด้วยเดี๋ยวจะมีการพูดถึงครับจุดต่อมาคือฉากใส่รองเท้าครับคือซีรีส์เขาจะบอกเราเป็นลางๆครับว่าถึงความคล้ายกันระหว่างวาลีกับมินเนี่ยมันจะมีการสอดแทรกอะไรบางอย่างในทั้งตอนต้นเรื่องครับทั้งสองคนก็คือถอดรองเท้าด้วยวิธีเดียวกันทั้งที่วิธีการถอดรองเท้านี้มันเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบใช่ไหมอย่างเช่นการใช้มือช่วยหรือการใช้เท้าข้างหนึ่งกดที่ส้นอีกข้างแล้วก็ถอดออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของแม่ลูกแล้วมันบังเอิญถอดเหมือนกันผมว่ามันก็บังเอิญไปหน่อยนะแต่ว่าซีรีส์เขาคงไม่บังเอิญถึงขั้นแบบเอากล้องถ่ายฉากรองเท้ามาแล้วแบบให้คนดูโฟกัสที่ฉากนี้ว่าถอดรองเท้าเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันสอดแทรกระหว่างความเป็นวาลีกับมินที่เขาอยากจะให้คนดูเห็นว่าอ๋อสองคนนี้เขาเป็นคนเดียวกัน จุดต่อมาคือลุงกะทีครับถึงแม้ว่าลุงกะทีจะบอกว่าวาลีคล้ายๆกับคนที่เขารู้จักคนหนึ่งคืออีหญิงมากที่ทำให้เขาแบบตาบอดนะแต่สำหรับเราว่าไอ้ประโยคที่แบบคล้ายๆกับคนที่เขารู้จักมันจะไปมีใครลืมคนที่ทำให้ตัวเองตาบอดด้วยเข้าใจไหมคือเห็นหน้าปุ๊บถ้าเกิดว่าทุกคนย้อนกลับไปดูหน้าลุงกะทีในฉากนี้อีกรอบนึงคือเราจะเห็นว่าหันหน้าปุ๊บแล้วลุงจะมีสีหน้าที่ตกใจนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันไอ้ผู้หญิงที่ทำตากูบอดด้วยว่ะอะไรเงี้ยลุงมันจะตกใจเว้ยลุงกะทีเนี่ยอาจจะจำวาลีได้ครับแต่ไม่เลือกที่จะมี reaction ว่าเฮ้ยแกคือคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าลุงก็งงกันนะและอาจจะเดาสถานการณ์ที่วาลีจะพบเจอต่อไปได้ครับว่ากำลังจะเจอกับอะไรครับลุงก็วน loop กลับมาที่เดิมเหมือนกันลุงก็อ๋อเดี๋ยวนะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นเหมือนที่เคยเกิดขึ้นครับหรือลุงนาทีอาจจะเป็นผู้ดูแลเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้ก็ได้บ้างอันนี้คิดแบบฟุ้งๆนะจุดต่อมาคือผีในบ้านครับที่วนเวียนออกมาให้มินเห็นแต่วาลีไม่เห็นมันคือตัวของมินเองที่จะกลายเป็นวาลีในอนาคตครับแล้วก็จะกลายเป็นผีที่สุดใช่ไหมคอยวนเวียนอยู่ในบ้านจารึกนะครับเป็นเวลากว่า30ปีครับซึ่งจุดประสงค์ที่ผมมองว่าผีวาลีเนี่ยยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าผีต้องการให้ทั้งสองคนออกจากลูปนี้ให้ได้ครับเลยออกมาหลอกมินครับให้กลัวและอยากออกจากบ้านหลังนี้ไปครับให้วังวนนี้มันสิ้นสุดลงก็คือบอกแม่ว่าแม่หนูเห็นใครอยู่ตรงนู้นแล้วแบบไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วในขณะที่วาลีเนี่ยในฉากโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะมีการพูดว่าเราย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ดีไหมและคือข้างหลังคือผีก็โผล่เลยเพราะว่าผีที่เป็นวาลีที่เป็นร่างสุดท้ายใช่คือถ้านับเป็นร่างคือ มินตอนเด็กวาลีตอนที่ยังเป็นคนและวาลีตอนที่เป็นผีใช่ไหมวาลีตอนที่เป็นผีเนี่ยจะวนกลับมาบอกมินว่าออกจากบ้านหลังนี้ไปซะเพราะว่าเขาอยากให้มันจบ loop ของเวลานี้เว้ยหรือว่าอีกทางหนึ่งคือผีอาจจะทำหน้าที่เป็นจุดสมบูรณ์ของเวลาเพื่อให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันอยู่ในลู่ในทางหรือเปล่าวะเพราะถ้าหากผีไม่ออกมาหลอกมินใช่ไหมมินก็จะไม่เข้าใจในตู้เสื้อผ้าว่าในตู้เสื้อผ้ามันมีอะไรก็คือจะไม่กลายเป็นวาลีที่เลี้ยงดูโดยพนิดาแล้วก็วาลีก็จะไม่ได้คลอดมินออกมาลองนึกภาพดูดีคือถ้าเกิดว่าผีเนี่ยรู้ว่าตอนหลอกครั้งสุดท้ายเนี่ยน้องมินเนี่ยเขาจะถอยเข้าไปกลับไปในตู้เสื้อผ้าแล้วทำไมต้องทำแบบนั้นวะมันก็ผีมันตบให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นคืออ่ะเข้าไปตู้เสื้อผ้าแล้วก็โดน warp กลับไปปี 35อะไรเงี้ยกลายเป็นพนิดาเจอเด็กหญิงมินนะครับอ๋อมาทดแทนลูกของตัวเองก็คือเด็กหญิงวาลีที่เสียชีวิตไปใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะต่อมาคือวาลีเห็นมินใส่หน้ากากอลิสครับก็คือมันไม่ใช่การมองเห็นวิญญาณหรือว่าเกิดภาพหลอนนะคือถ้าเกิดว่าดูรอบ2ใช่ไหมเราจะเห็นว่าอ๋อเป็น glitch เวลาหรือว่าเกิดการ sparking กันของเวลาที่มันอยู่ในบ้านจารึกนั้นนี้มันเหลื่อมกันระหว่างปี 35 กับ 67นั่นเองครับจุดต่อมาคือเวลาที่มินเกิดครับนั่นคือ 3.14 อีกแล้วนะซึ่งมันไปตรงกับนาฬิกาทั้งนาฬิกาเข็มและก็นาฬิกาดิจิตอลในห้องของมินครับส่วนวันที่ 28 พฤศจิกายนในปี 62นะคือมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษนะถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองถ้าเกิดว่ามันมาเกี่ยวข้องกับด้านนี้นะในช่วงเวลาปลายปีดังกล่าวเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศเราครับนั่นคือศาลรัฐธรรมนูญครับมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับเนื่องจากตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับหรือว่าคสช.เนี่ยไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐครับโดยให้เหตุผลว่าการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคสช.เป็นผลสืบเนื่องมาจากการยึดอำนาจอีกทั้งไม่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของหน่วยงานใดและมีอำนาจหน้าที่เป็นการเฉพาะชั่วคราวครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งดังนั้นหัวหน้าคสช.ครับจึงไม่มีสถานะตำแหน่งหน้าที่หรือลักษณะการทำงานทำนองเดียวกับหน่วยงานราชการครับและไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐครับอันนี้คือเหตุการณ์ช่วงปี 62 ถ้าเกิดว่าจะลิงก์กับวันเกิดของมินทิราปิตานันเนี่ยในช่วงปี 62 เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรการเมืองไทยก็น่าจะเหตุการณ์เนี่ยครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ deep ขนาดนั้นมั้ง <laughs> คงไม่แบบหรือว่าเขาซ่อนจุดนี้ไว้จริงๆวะภาพต่อไปคืออ่ะ loop ของ spiral ใช่ไหมที่แบบโผล่มาในซีรีส์แบบบันไดวนมีไอ้กลมๆนั้นที่เป็นแกน warp อันนี้ผมเคยทำ motion graphic แล้วรวบรวมวงกลมทรงกลมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในซีรีส์นี้ครับผมว่าตามนัยยะของมันก็คือทรงกลมมันไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดแล้วมันก็ไม่มีจุดหักมุมเหมือนรูปเรขาคณิตทรงอื่นนะผมคิดว่ามันก็เป็นการสื่อสารเรื่องของการ loop ของเวลาได้ดีนะครับอีกจุดหนึ่งฉากเต้นบัลเล่เต้นบัลเล่เป็นวงกลม คล้องวงแล้วก็หมุนใช่ไหมก็เป็นวงกลมกันนะก็จะไปสอดคล้องกับวงกลมทรงกลมหรือว่า spirograph ที่ซีรีส์นี้เขาพูดถึงบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2534 ในซีรีส์ครับถ้าเกิดว่าเราจะอิงเหตุการณ์การเมืองในไทยใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ของรสช.ครับในปี 2534 นะเกิดการรัฐประหารครับโดยกลุ่มนายทหารที่ได้ทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลครับพลเรือนที่นำโดยพลเอกชาติชายชุนหวันอันนี้ผมเกิดไม่ทันจริงว่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนที่แบบว่าเกิดอยู่ในช่วง 34 ครับแล้วพอจะมีข้อมูลอันนี้พอจะอธิบายได้ไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในช่วงปี 34 ครับสามารถ Comment ให้คนรุ่นน้องผมอ่านได้นะครับอ่ะเรื่องราวของแฟ้มคดีของบ้านจารึกอนันต์ถูกเขียนเอาไว้ว่าคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญซึ่งวันที่ 25 พฤษภาคมปี 35 ครับมันไปติดกับหนึ่งในเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในไทยครับนั่นคือพฤษภาทมิฬครับเหตุสลายการชุมนุมที่ร้ายแรงครับและนองเลือดมากที่สุดครับและถึงแม้ว่าลูปจะดำเนินไปข้างหน้าครับแต่เมื่อปี 2557 ครับที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับที่ล้มรัฐบาลของนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ยนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับภาพข้างหลังที่คุณวาลีเขายืนขึ้นมาว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาข้างหลังก็คือเป็นประกาศเตือนทีวี4จอคือแบบมันเห็นชัดมากเว้ยในส่วนนัยยะของการตั้งชื่อในเรื่องครับ วาลีนาทีแม่น้ำที่น่าจะสื่อถึงการไหลไปเรื่อยๆเหมือนกับเวลาอะไรเงี้ยนะยุทธชัยก็แปลตรงตัวประมาณว่าชัยชนะในการต่อสู้ซึ่งซีรีส์นี้ก็ได้สะท้อนถึงระบบปิตาธิปไตยชายเป็นใหญ่ผ่าน2ตัวละครนั่นคือวาลีและก็ฟ้าใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าถึงจะมีตัวละครยุทธชัยที่แบบทรงอำนาจในการแบบคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้คือความเป็นหญิงคือโดดเด่นมากแล้วมันเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยคือมันไม่ใช่การสอดแทรกที่แบบยัดเยียดจนรู้สึกว่ามันดูแปลกมันเป็นการแบบอย่างแบบสารวัตรท้องที่แบบเฮียมันเท่จังวะคือไม่เคยเห็นตัวละครแบบผู้หญิงแบบทรงเท่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาสืบสวนแล้วก็เดินท้องแก่ลงมาวาลีก็เอา อันนี้คุณมาคนเดียวเหรอคะแล้วคนอื่นไปไหนอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมชอบ character design ไว้แล้วก็รวมถึงวาลีที่เป็นตัวดำเนินเรื่องของแกนเวลานี้ก็เป็นการนำด้วย Woman Power เหมือนกันเนาะแล้วก็อะไรนะพนิดาก็เป็นการนำทีมในการทดลองอะไรบางอย่างที่โรงไฟฟ้าแบบอยู่นอกเมืองอยู่ในป่าน่ะก็มีพนิดาที่เป็นผู้หญิง Woman Power ในการดำเนินเรื่องของการทดลองอะไรบางอย่างที่มันประหลาดเลยเว้ยคือชายอ่ะผู้ชายเรื่องนี้คือมันดูแบบเลวไปหมดเลยอะยกเว้นลูกคู่ของสารวัตรฟ้าแบบโอ้โหเป็นคนแบบ เดี๋ยวเราไปส่งไหมไม่เอาแล้วเดี๋ยวขับรถเองกินอะไรบ้างหรือยัง <laughs> คือเป็นคน take care ตลอดว่าสุดท้ายคือสารวัตรฟ้าเขาก็เหมือนแบบไปอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะแต่สุดท้ายคือเขาจะพูดว่าอะไรนะเดี๋ยวเรื่องย้ายที่ใช่ไหมแบบย้ายไปที่อื่นเงี้ยเขาโดนเด้งอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวจะทำเรื่องตามไปก็ตามไป take care อยู่นะน่าจะมีผู้ชายคนเดียวว่าที่แบบรู้สึกว่าเป็นคนดีอะไรแบบนี้แต่ลุงนาทีผมว่าก็ดีอยู่นะหมายถึงว่าลุงนาทีคือตัวพนิดาสั่งให้ฆ่าวาลีใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกินเลยไปปุ๊บก็ยิงทิ้งเลยอะไรเงี้ยแต่คือนาทีอ่ะมันจะมีฉากที่นาทีเขาขับรถพาไปส่งตำรวจไว้ในแววตาของลุงนาทีตอนหนุ่มอ่ะผมคิดว่ามันมีแววตาความสงสารของวาลีอยู่เว้ยแต่ส่วนใหญ่ผู้ที่ทรงอำนาจในซีรีส์นะที่เป็นผู้ชายก็มักจะแบบก็อย่างนั้นตามเนื้อเรื่องที่เราดูกันนะและจุดหนึ่งคือหลังจากที่วาลีกลับมายังบ้านของตนเองครับเมื่อปี 2535เนี่ยและถูกพนิดาฆ่าตายใช่ไหมเวลาตายของวาลีก็คือตี 34 นาทีซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกับที่มินซึ่งก็คือวาลีเนี่ยเกิดมาแสดงให้เห็นว่าลูปของวาลีครับมินการเกิดการตายมันคือเวลาเดียวกันนั่นคือ 3.14 ครับและมันเป็นค่าพายที่เป็นตัวเลขอนันต์ครับแล้วมันก็จะสื่อถึงค่าพายที่เป็นอัตราส่วนของความยาวของเส้นรอบวงครับเพิ่มเติมมาฉากนะครับวาลีที่เป็นเด็กหญิงวาลีจริงๆนะกับสามีของพนิดาครับตายวันที่ 14 มีนาคมนะครับหรือ 3.14 เหมือนกันนะครับและวาลีที่ตายไปครับจึงกลายเป็นเสมือนวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหมในบ้านจารึกอนันต์นี้จึงสรุปได้ว่าวาลีมินผีในบ้านหญิงนิรนามคือคนคนเดียวกันทั้งหมดนะครับและหลังจากที่วาลีตายไปนะครับพนิดาในอดีตเนี่ยจึงรับเลี้ยงมินครับเป็นลูกของตนครับและก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวาลีครับมินจากอนาคตถูกย้อนมายังอดีตครับและใช้ชีวิตในอดีตไปจนถึงอนาคตเติบโตกลายเป็นวาลีอีกรอบนึงครับจะวนลูปแบบนี้ต่อไปเลยครับอันนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนดูรอบแรกน่าจะเข้าใจแล้วและต่อมาคือคำถามที่คนสงสัยใช่ไหมว่าในเมื่อมินในอดีตโตมากลายเป็นวาลีและวาลีที่บอกว่าลูกตนเองคือมินเนี่ยแสดงว่ามินคลอดตัวเองใช่ไหมอันนี้มีหลายความเห็นมากเพราะว่า คลิปรวมไทม์ไลน์ถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่ดูนะผมได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ไปด้วยแล้วก็พี่พุ่มกับเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ Grandfather Paradox ด้วยนะแต่ว่าจากเพจ Justman นะครับเขาบอกว่าความเป็นไปได้แรกคือมินน่ะไม่ได้เกิดจากวาลีกับยุทธชัยเว้ยโดยมีเหตุผลรองรับก็คือ1คือมันจะมีฉากที่ยุทธชัยเนี่ยบอกกับสารวัตรฟ้าว่านั่นไม่ใช่ลูกของผมแล้วผมจะเอาเด็กคนนั้นไปทำไมใช่ไหม2คือสาเหตุของการทะเลาะวิวาทกันของทั้งคู่ครับอาจจะเป็นเพราะยุทธชัยครับเห็นมินตั้งครรภ์ครับโดยมั่นใจว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองเว้ยข้อเท็จจริงที่สนับสนุนความคิดนี้คือยุทธชัยอาจจะเป็นหมันก็ได้ครับเหมือนกับว่าตัวซีรีส์เขาไม่ได้เล่าเรื่องว่าความรุนแรงที่ยุทธชัยเนี่ยทำใส่กับวาลีเนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากเรื่องของอะไรเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่ายุทธชัยเห็นว่าอ้าวแล้วคุณไปตั้งครรภ์กับใครในขณะที่ผมเป็นหมันอะไรมาเนี้ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่ความเป็นชายแล้วความมีพละกำลังก็อาจจะทำร้ายวาลีด้วยแบบโมโหไง ลูกนี่ก็ไม่ใช่ลูกผมอะไรเงี้ยแล้วก็โมโหมาก็ได้นะและในฉากที่พนิดาพูดว่าอย่ากลับบ้านนั้นนะแต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ loop เนี่ยวาลีก็ยังคงย้อนกลับบ้านอยู่เสมอครับนั่นก็เพราะเกิดสิ่งที่เรียกว่าจุดสมบูรณ์ของเวลาครับหรือว่า absolute point การกลับบ้านเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ตัวตนของวาลีนะครับเกิดขึ้นมาซ้ำไปซ้ำมาวนอยู่งั้นครับและส่งผลให้มาเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งหากวาลีไม่กลับบ้านเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นครับมินไม่ได้เข้าไปในตู้พนิดาก็จะไม่ได้เจอมินและวาลีจากอนาคตก็จะไม่มีวาลีกับพนิดาในปัจจุบันครับและก็จะไม่มีพนิดาที่พูดกับวาลีว่าอย่ากลับบ้านจุดนี้จึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตครับที่จะต้องดำเนินไปพร้อมๆกันครับเพื่อทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆภายในเรื่องที่เราดูตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 6 ครับโหแต่ฉากนี้คือแม่งบีบหัวใจชิบหาย <laughs> คือแม่งแบบทั้งเรื่องอ่ะไม่เคยมีการพูดคำว่าอย่ากลับบ้านเลยเว้ยคือตอนแรกเราดูครับอย่ากลับบ้านทำไมต้องแบบชื่อเรื่องนี้ว่าอะไรครับ Don't Come Home มันดูแบบตื้นเขินไปหน่อยอะแต่พอมาดูสินะโอ้โหเชี่ย กูเข้าใจแล้วว่าทำไมชื่อเรื่องว่าอย่ากลับบ้านอ๋อเป็นคำพูดของพนิดาที่ว่าอยากกลับบ้านเพราะพนิดาในซีนนะคือเข้าใจไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้วว่าเฮ้ยนี่มันคือวาลีผู้หญิงที่ตัวเองฆ่าไปคือลูกตัวเองเว้ยแล้วก็เตือนลูกว่าอย่ากลับบ้านนะเพราะมันจะเกิด loop นี้ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือเวลามันก็ยังคงดำเนินไปเนาะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วเหมือนที่สารวัตรฟ้าบอกครับและนี่เป็นภาพสุดท้ายก่อนจบ EP 6 ครับที่สะท้อนไปถึงคอนเซปต์เรื่องของอย่าง loop เวลาเนาะไอ้มุกของการ mirror ตัวละครไปไปมาเนี่ยคือเราจะเห็นในฉลาดเกมโกงค่อนข้างเยอะแต่นั้นคือมันสื่อถึงแบบมิติของตัวละครลึกๆในใจว่ามันจะแบบมี mirror กันอยู่ข้างในหรือว่าตัวละครตัวหนึ่งหรือว่าคนของเราคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีหลากหลายมุมมองในแต่ละคนเนาะแต่ผมคิดว่าในการสื่อสารของซีนะผมคิดว่าทุกคนที่ดูซีรีส์นี้อยู่ไม่ว่าจะกี่ลงกี่ล้านวิวนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาไทม์ไลน์ทุกคนมากางดูมันก็จะคือผมดูวาลีในเวอร์ชันของผมที่เป็นหนึ่งในไทม์ไลน์ที่มันอยู่ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนก็ดูวาลีในเวอร์ชันของทุกคนที่มันก็อยู่ในไทม์ไลน์ของทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจปะคือผมอาจจะไปเจอวาลีตรงช็อตที่ 38,775 ทุกคนอาจจะไปดูวาลีตรงช็อตที่เกิดมาแล้วประมาณ 60,000 ครั้งอะไรวันนี้เท่ากับว่าทุกคนบนโลกถ้าเกิดว่ายิ่งดู Don't Come Home เรื่อยๆคือไทม์ไลน์ของลาวาลีมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นอันนี้ผมอาจจะกล่าวเองก็ได้นะแต่ผมคิดว่าคิดแบบนี้คือมันก็แบบสนุกดีนะเว้ยและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลผมคิดว่าใช้ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ว่ะผมคิดว่ามันมีอีกเยอะมากคือยิ่งอ่านแล้วมันยิ่ง ยิ่งอ่านแล้วคือมันยิ่งแบบโอ้โหแบบคอสมอสมากคือแบบหัวตาแม่งเป็นแบบจักรวาล universe อะคือแบบมองเรื่องนี้แล้วแบบว่ามันสามารถตีความได้หลากหลายมากครับผมเชื่อว่าช่องเราทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่คือเป็นคนที่ดูหนังเชิงลึกมากๆเว้ยสามารถ Comment บอกได้นะครับและสุดท้ายนี้คือซีรีส์นี้อาจจะหลุดจากไวรัลไปแล้วเพราะว่ามีประเด็นของแม่หยัวเข้ามาแทนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเจอคนรอบตัวที่ยังไม่ได้ดู Don't Come Home หรือว่าอย่ากลับบ้านเนี่ยบอกให้เขาดูบอกให้เขาดูเดี๋ยวนี้ซะมันเป็นซีรีส์ไทยที่ต้อง must watch สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้เว้ยอยู่ใน list นี้ของผมแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็ขอบคุณเพจ Justman นะครับฝากทุกคนไปติดตามเพจ Justman ด้วยนะครับผมจะมีการตีความหนังแล้วก็พูดถึงหนังมากมายในเพจนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันครับ